เอาละครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูว่าระบบในการทำตัวละคร boost พลังเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยบางคนอาจจะมองข้ามไปครับว่าเราจะ boost พลังจากฟังก์ชันนี้ได้อย่างไรครับและวิธีการที่เราจะไปหาวัตถุดิบโดยเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเปลืองตังค์นะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปเติมก็ได้นะแต่ถ้าใครเติมเนี่ย ยิ่งโหดไปใหญ่ครับแต่ถ้าใครแบบว่าสายฟรีนะครับสายออร์แกนิกเนี่ยก็สามารถเก่งได้เหมือนกันจากโหมดฟังก์ชันนี้ครับใครชอบหรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับโอเคเราไปดูโหมดระบบในส่วนของการเติบโตครับผมการเติบโตเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหินวิญญาณหนังสือผนึก monster นะครับแต่ผมจะพาเพื่อนไปดู โหมดนี้ครับในเรื่องของการประทับตาสินนะครับมหาสนิทนะเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเหรียญนี้นะครับ สำคัญมากๆนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งแบบก้าวกระโดดได้เลยนะซึ่งค่า status เนี่ยเราเลือกเอาได้ครับว่าเราอยากได้ค่า status อะไรให้กับตัวละครครับ ตัวตรานะครับเราหามาได้จากไหนเอนเซนพูบนะครับเราหาได้จากการ ย่อยสัตว์เลี้ยงนะครับหรือการสกัดเราเข้ามาที่ผู้รับใช้ครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะหาจากไหน อ่ะสมมุติว่านะครับเราเนี่ย ได้แต้มกิวนะครับเราเข้าไปที่กิวก่อนก็ได้นะครับ แต้มกิวเนี่ยสามารถทำอะไรให้เราแบบว่าสามารถเติบโตได้นะ1ก็คือครับเราต้องทำ quest guild ด้วยครับ2ก็คือบริจาคกิวครับแต่ตอนนี้การบริจาคกิวเนี่ยมันมีปัญหานะครับมันบริจาคไม่ได้นะมัน bug อยู่ก็เสียดายไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้นะปัจจุบันนะครับก็คือภารกิจกิวนะภารกิจกิวเนี่ยหรือ quest guild นะครับนี่ก็จะขึ้นอยู่กับว่าหัวหน้ากิวนะครับจะส่ง quest guild ให้เราทำนะ ถ้าเราทำ quest guild เราก็จะได้แต้มกิวต่อวันนะครับการทำแต้มกิวต่อวันเนี่ยต้องบอกเลยครับมันค่อนข้างโคตรดีเลยนะครับซึ่งทำให้เราได้แต้มกิวทีนี้เราเข้ามาที่ตรงคำว่าคะแนนครับ คะแนนเนี่ยเราดูตรงคำว่ากิวครับเห็นไหมมันจะมีแต้มกิวครับนี่เราจะได้500แต้มกิวครับถ้าเราร่วม หรือ มีการ active มีการทำภารกิจกิวต่างๆนะครับเราจะได้แต้มกิวต่อวันนะสำหรับกิวเรานะครับถ้าตอนนี้ถ้าระบบเนี่ยเปิดรับบริจาคได้แล้วนะครับในกิวเนี่ยโอ้โหเราจะได้แต้มกิวแบบเยอะมากเลยนะอ่ะโอเคครับพอเราได้แต้มกิวเนี่ยเรามาทำอะไรครับนี่เราจะมาซื้อตรงนี้ครับรายสัปดาห์ครับซื้อได้5ครั้งต่อสัปดาห์นะเรากดตรงนี้ครับเราจะได้ดูดิโอ้โห ตั้งแต่ขั้นสูงหายากฮีโร่ตำนานครับเขาจะทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงให้เรา 20 ไข่นะครับเราก็จะเปิดไข่ให้กับเราครับ20 ฟองนะครับใช้แต้มกิลอยู่ที่500ครับเราก็จะสุ่มแบบนี้แหละครับ พอสุ่มไปนะครับ20 ฟองนะเราจะได้อะไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆแต่ระดับขั้นน่ะเขาให้สูงอยู่แล้วนะครับและทีนี้พอเราได้สัตว์เลี้ยงนะครับเราเอาสัตว์เลี้ยงเอาไปทำอะไรนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดสกัดอย่างนี้ครับตัวที่เป็นสีขาวผมแนะนำเอาเฉพาะตัวที่เป็นสีขาวนะครับไม่ต้องผสมหรอกสีขาวนะครับมันใช้เวลาค่อนข้างนานเราเอาไป ทำการสกัดเป็นเอนเซนครับนี่เห็นไหม นี่เอนเซนครับปึ้ง ตัวสีขาวเอาออกให้หมดครับเขียวนะไม่เป็นไรครับเขียวผมแนะนำว่าให้เราเก็บไว้ผสมนะครับให้เราเก็บไว้ผสมนะเพราะว่าเรามีสิทธิ์ได้สีฟ้านะครับนี่พอเราได้สีฟ้าเราก็เอามาผสมต่อนะครับเพื่อให้ตัวมันเก่งขึ้นด้วยนะแต่ถ้าเป็นสีขาวนะครับผมแนะนำว่าเอาเฉพาะสีขาวละกันนะเพื่อนๆนะใช้สีขาวนะครับอย่าไปใช้สีเขียวนะเดี๋ยวมันเปลืองครับเราเอา สีเฉพาะสีขาวมาสกัดเป็นเอนเซนดีกว่านะครับผมโอเคจากนั้นพอเราได้เอนเซนใช่ไหมเอนเซนเราไปทำอะไรได้ครับจะใช้ได้2วิธีครับใช้ได้2ทางที่จะเพิ่ม CP ให้กับเราครับโอเคครับเริ่มแรกเนี่ย เอนเซนเนี่ยเอามาใช้ในส่วนของการ นี่ครับลิงก์ครับพอเรากดสัตว์เลี้ยงที่เราเอาไว้ใช้งานใช่ไหมสมมุติว่าผมจะใช้งานสีทองใช่ไหมครับผมกดลิงก์เนี้ย แล้วเรามากดเชื่อมต่ออัตโนมัติแบบนี้ครับมันจะทำการอัพความผูกพันระหว่างเรากับสัตว์เลี้ยงครับตรงนี้ก็จะเพิ่ม CP ให้กับเราตามนี้เลยครับเห็นไหม Critical บวก 0.4 เปอร์แล้วก็เพิ่ม EP 1.9 เปอร์นี่ป้องกันครับนี่คือความค่าสนิทครับทำให้เราได้ EP ด้วยและทีนี้ครับพอเราทำให้กับสัตว์เลี้ยงของเราทั้งหมดนะครับที่เราใช้งานเนี่ยเราจะเอาแต้มเอนเซนพูบเนี่ยไปทำอะไรครับเอามาทำตรงนี้ครับผมให้เราไปที่เติบโตครับและก็ประทับตาสินมหาสนิทครับนี่แหละตัวที่ทำให้เราเก่งขึ้นแบบพริบตาครับ เอาล่ะค่าที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำก็คือเราเน้นไปที่ damage ก่อนครับก็คือเครื่องหมายความบ้าคลั่งตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้ครับ บอกเลยนะครับให้เราอัพตามที่เราไหวเพราะมันใช้เกล็ดมังกรเยอะมากครับผมเอาเฉพาะที่เราไหวนะครับ แต่ถ้าผมทำมาแบบนี้ผม14แล้วใช่ไหมมันจะเปลืองมากๆครับสมมุติว่าผม14นะครับโอ้โหผมไม่อยากทำเลยว่ะ <laughs> สมมุติว่าบ้าคลั่งนะครับผมจะอัพให้มันเป็น15เนี่ยผมจะได้อะไรใช่ไหมเพื่อนๆเห็นดูนะดูตรงนี้นะครับ โบนัสระยะ14การประทับตาสินมหาสนิทครับผมจะได้พลังโจมตีบวกขึ้นมาอีกครับเป็น 1,190 และค่าความเสียหายของผมจะเพิ่มขึ้น 1.8% ครับเห็นไหมเห็นไหมโอเคนะเห็นไหม CP ผมขึ้นเลย CP ขึ้น damage ก็ขึ้นด้วยนะครับ และทีนี้ครับอีกค่าหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำก็คือเครื่องหมาย แห่งการโจมตีครับ อันนี้คือเพิ่ม critical เพื่อนๆจะเห็นนะ ผมจะลองกดนะครับ1ครั้งไม่รู้จะได้ไหมอ่ะได้ครับ ก็คือผมจะได้นะครับการโจมตี critical ครับผมและก็เพิ่มค่าความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นเห็นไหม สองค่านี้จำเป็นมากๆครับ และอีกค่าหนึ่งอะไรที่จำเป็นอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะ อันหนึ่งก็คือเรื่องของพลังป้องกันและก็เลือดครับ เราก็สมควรที่จะมีนะ ใครที่เล่นแบบว่าสาย ฮิวนะครับพระหรือ mage อะไรแบบนี้ครับ ก็เอาเลือดด้วยนะครับ เลือดเนี่ยจะเป็นอันที่2นะ เลือดคือเครื่องหมายแห่งการแห่งชีวิตแบบนี้นะครับ อันนี้คือเลือดนะ เนี่ยถ้าผมอัพให้ถึง8นะครับ ผมจะได้พลังชีวิตขึ้นมา 2,380 ครับ แล้วก็เพิ่ม การฟื้นฟูยานะครับยา HP ของผมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก 0.75 นะครับ นี่แหละประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม CP ให้เราได้เหมือนกัน โอเคนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่า ตราประทับนะครับ ค่อนข้างให้ความน่าสนใจ มากๆนะครับเพื่อนๆ โอเค อย่าลืมครับ ใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมจะหาอะไรดีๆมาใหม่ และก็ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดครับนำมาฝากให้กับเพื่อนในเกมนี้ icarus M Guild War ครับ